สำหรับชาวราศีเมษนะครับดวงการเงินในเดือนมิถุนา67จะเป็นอย่างไรนะครับเขาบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยนะก็มีปัญหาใหญ่เนี่ยนะครับที่เข้ามาเกี่ยวกับการเงินนะคุณเองก็อาจจะรู้สึกเอ๊ะลังเลเลจะงัดกับมันดีไหมนะจะแก้ไขมันดีไหมต้องบอกว่าคุณรีบจัดการในเรื่องของการเงินเนี่ยนะที่เข้ามาหาคุณเนี่ยนะครับรีบจัดการเลยนะผมว่าชาวราศีเมษเนี่ยเอาอยู่นะครับนะเขาบอกว่าอ้าวแล้วไพ่ไม้มันขึ้นมาเกี่ยวกับการเงินนี่คืออะไรเขาบอกว่าจะมีโอกาสใหม่ๆเนี่ยนะครับให้คุณเนี่ยไปคว้าแล้วได้เงินนะหยิบจับอะไรได้เงินต้องบอกว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ดีนะเดือนมิถุนาเนี่ยนะสำหรับชาวราศีเมษ มีแต่คุณเองเนี่ยนะ จะเลือกที่จะเอาหรือไม่เอาแค่นั้นเองอ่ะไปกันต่อนะครับนะบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยนะไอสิ่งที่คุณเจอเนี่ยปัญหาเนี่ยการเงินเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นปัญหาเก่าๆนะเป็นปัญหาที่แหมเร็ดรอดมาให้คุณเนี่ยได้แก้ไขนะแต่ถามว่าคุณเอาอยู่ไหมในเดือนนี้ผมว่าคุณเอาอยู่นะชาวราศีเมษเนี่ยนะฮะได้3ถ้วยนี่ก็พูดถึงเฮ้ย อย่างน้อยเนี่ยนะคุณเองมีเงินเก็บนะไม่ถึงขั้นโอ้โหจะเจ็บจะจนจนแบบไม่มีอะไรจะแดกอะไรเงี้ยไม่มีนะครับต้องบอกว่าคุณเองมีความสามารถเผลอๆเนี่ยมีความสามารถที่จะไปคว้าเงินอะไรเนี่ยนะเงินทองก้อนใหม่ๆได้ต่างหากนะครับโอ้ถือว่าเป็นอนาคตที่ดีเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีเมษนะครับ